ตัดภาพมาแล้วได้จังหวะเป็นประตูขึ้นนำเลยนะครับมงคลทศกัยโอ้โห จ่าเย็นอีกแล้วครับ
ประตูในเกมสำคัญครับ โอ้แล้วใช้โอกาส ไม่ใช่บอกว่าไม่เปลืองนะครับโอกาสครั้งแรกๆของทีมไทยเลยครับที่ยิงเข้ากรอบว่า จากการที่อดิศักดิ์นะครับ เรียกฟาวล์ได้แล้ว เล่นฟรีคิกเลยครับ จากจุดที่ฟาวล์ธีราทร ยกมาแล้วสะกิดโดนไม่ดีแต่มงคลเก็บบอลครับหมุนตัวแล้วยิงครับสุดยอดมาก ฟาวล์ธีราทร ยกมาแล้วสะกิดโดนไม่ดีแต่มงคลเก็บบอลครับหมุนตัวแล้วยิงครับสุดยอดมาก เนี่ยครับจังหวะผ่านของพิรพัฒน์นชยา จากมุมนี้เนี่ยไม่ชัดเจนแต่ที่แน่ๆเนี่ยผู้รักษาประตูเสียจังหวะจากการโดนบังไว้ด้วยนะครับ ดูมุมนี้น่าชัดเจนที่สุดครับ โดนทางศิโรจน์บังอยู่ด้วยนะ
4 นาทีนะครับ เอาครับไทยตอนนี้พื้นที่มี ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ มาใหม่อีกครั้งครับธีรเทพเปิดมาและธิติพันธ์หลบไปแล้วลูกนี้ได้จุดโทษไหม เป็นจุดโทษครับของทีมไทยโอ้โห ธิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับสอดมาได้ดีนะครับจิ้มหลบไปแล้วโดนผู้รักษาประตูทำฟาวล์ เหลืองด้วยครับลีเมียงกุ๊ก
ต้องชมการจ่ายของทางธีรเทพนะครับจ่ายแล้วกดดันครับ ทำให้ผู้รักษาประตูต้องออกมา แล้วธีรพันธ์แต่งบอลแรกได้เปรียบเลยครับ ไม่ว่าจะไปต่อได้หรือไม่แต่สุดท้ายครับยังไงก็ต้องฟาวล์เลยครับดีแบบนี้
โอ้โหนี่จะเป็นชัยชนะที่เราบอกว่าขาดลอยจริงๆนะครับที่เคยเจอกับเกาหลีเหนือมา
แล้วบุกน้อยด้วยครับค่อนข้างเด็ดขาดนะครับในจังหวะการบุก โดยเฉพาะครึ่งหลังนี้แก้เกมมาดีมากๆครับ โอ้จะให้ธีรเทพวิโนไทยได้ยิงเลยนะครับ
เอาละครับธีรเทพวิโนไทย กับประตูแรกในสีเสื้อในการเล่นทีมชาติไทยยุครายวัช สายตานี่จ้องเขม็งไปที่ลูกบอลเลยเอาละครับตอนนี้มาดูกัน ผู้ตัดสินเช็คความพร้อมนกหวีดดัง ธีรเทพวิ่งมาแล้วยิงเรียบร้อยครับ ไม่เหลือเลยครับ3-0ครับทีมชาติไทยนำเกาหลีเหนือ
ยิงต่อเนื่องเลยนะครับโอ้แล้ว แฟนๆได้เฮกันเลยครับ ก่อนนี้ในเกมลีกก่อนที่จะ ปิดพักให้กับทีมชาติเนี่ยก็ยิงนะครับ ในเกมที่แบงคอกชนะทางสุโขทัย ให้ดูอีกครั้งครับที่มาจากการจ่ายบอลของธีรเทพแล้วเหมือนกับเพื่อนร่วมทีมให้เกียรตินะครับจากการจ่ายบอลแทบจะเป็น killer pass เลยครับ
กลับมาอีกครั้ง โดยความมั่นใจ
ประตูนี้ถือว่าน่าจะให้ความมั่นใจกับธีรเทพได้เป็นอย่างดีนะครับ
แต่ไอ้ท่าดีใจนี่
ถ้าดีใจประจำครับ
โอ้ กลายเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวไปแล้ว